สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ลิงจะพามาที่เมืองแห่งเสียงดนตรีกันโอ้ตอนนี้พี่ลิงอยู่กับเครื่องบินที่เป็นเครื่องดนตรีเต็มไปหมดเลย เราไปบินกันเลยอ้าวมันบินไม่ได้ เฮ้ยทำไมมันบินไม่ได้ ไปเครื่องโน้นดีกว่า เฮ้ยเครื่องนี้น่าจะบินได้
พี่ลิงมันบินไม่ได้เลยสักเครื่องนึงมันเป็นของโชว์
ไม่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่าน Super Paper Roblox Part สามแล้ว เย้ ไปชมกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหนค่ะ ไปเลย โอเค ตอนนี้เรามาโผล่ที่ตรงข้างนอกของด่านห้าแล้วนะคะ เราจะต้องไปด่านที่หกกันค่ะ ไปเลยด่านที่หก เอ๊ะ เราต้องไปทางไหนนะ
อุ้ยผู้ช่วยของเราเข้าไปแล้วนะ เราจะต้องไปด่านที่หก
อันนี้ด่านเจ็ดนะคะ เราต้องด่านด่านหาด่านหกก่อนนะ อันนู้นด่านที่เท่าไหร่เนี่ย
อันนู้นด่านสอง เราต้องหาด่านหกก่อน อันที่ด่านสาม
โอเค เดี๋ยวเราเดินหาด่านหกกันก่อนนะคะ จะได้เดินชมเมืองไปด้วยก็โอเคนะ เอ๊ะ อันนี้ด่านที่เท่าไหร่ อ่า อันนี้ด่านหกค่ะ โอเค ไปเลย เย้
เย้ เย้ เย้
นี่ด่านหกทางนี้เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เราต้องไปเองแล้วนะคะ เก๊ก็ไม่รู้ ว่าจะไปได้ไหมนะ แต่ว่าจะพยายามนะคะ โอเค โอ้โห
มนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างดูด คุยกับเขาหน่อย
โอ้โห อันนี้มันมายึดพื้นที่ตรงนี้เอาไว้นะคะ ไอ้เจ้ามนุษย์ต่างดาวลูกกระตา เราไปไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ เกดว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่าง
เราเจอการมนุษย์ต่างดาวแล้ว เย้ เย้
โอเค เราไปช่วยเขาละ เราได้การแล้ว ไม่ไม่ไม่ เราจะต้องเข้าไปด้านในนะ อ่า เดี๋ยวลองคุยกับวิสคาร่าดูก่อนนะคะ
ช่วยปกป้องฉันด้วย
ปกป้องยังไงวะ อ่า ลองดูค่ะ ลองคุยกันให้ครบทุกคนดูก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้การ์ดแล้วนะ อืม โอเค อ่า เราต้องกระโดดทางนั้นไปเหรอคะ อืม ไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เมื่อกี้เห็นเขากระโดดทางนี้นะคะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วเราต้องทำยังไง เฮ้ย พี่ลิงอยากรู้
เอ เอ้ย ตรงนู้นมีเรือด้วย อ่า โอเคเลย เดี๋ยวเรานั่งเรือทางนี้ไปดีกว่า เดี๋ยวลองคุยกับด็อกเตอร์ก่อนนะคะ โอเค ไปเลยไปเลย โอเค นั่งเรือไปเล ย โอ้โห นี่นั่งเรือนั่งเรือ หรือว่าต้องคุยแล้วก็กดอันล่างหรือเปล่า Let's do it อ่า โอเค เราไปกันเลย มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราข้ามมาทางนี้แล้ว เราต้องใช้เสียงเบาๆนะ เราพูดดังไม่ได้นะ นี่มันมีสายลับอยู่รอบๆเลย โอ้โห เราต้องค่อยๆไปนะคะ สายลับมันอยู่รอบๆ นี่มันอยู่ตรงนั้นแล้ว เรานั่งเรือข้ามมา โอเค เราไปแบบ ว้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราจะต้องไปแบบไม่ให้เขาเห็นนะ เมื่อกี้มันเห็นเราแล้วนะ เราต้องไปแบบหลบๆหินไปนะคะ หลบๆไปค่ะ โอเค ฮึบ โอ้โห เราจะต้องค่อยๆหลบไปเลยนะ อึบ อ่า โอ้โห เสียงดังไม่ได้ด้วยนะคะ มามามาต่อกัน อุ๊ย เกือบร่วงแน่ อ่า แล้วก็ไปทางนี้นะคะ เราคุยกับด็อกเตอร์แป๊บนึง แล้วก็ปีนขึ้นไปทางนู้นแน่ๆเลยนะคะ ไปเลย ไปเลย ค่อยๆขึ้นไปเลย โอ้โห เราบุกฐานทัพของมันแล้ว โอ้โห เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ แล้วเราก็ต้องไปทางนู้นค่ะ อึ๊บ อ่า แล้วก็เลาะไปด้านข้างนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า เราได้แล้ว เราได้แล้ว โอเค ตอนนี้เราได้มาแล้ว ได้การ์ดมาแล้ว อ่า เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันเลยค่ะ โอ้โห นี่คือเรือโจรสลัดไม่ใช่หรอ นี่มันไม่ใช่ เขาเรียกนะ ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว อ่า นั่น อ๋อ มัน checkpoint ตรงนี้นะคะ โอเค เมื่อกี้โผล่ไปตรงนั้นเนี่ย เราโดนจับได้เลยนะ
พี่ลิงอะเสียงดังใช่ไหมล่ะ
พี่ลิงไม่ได้เสียงดังเลย เอ๊ะ เราต้องไปยังไงคะเนี่ย
อึบ อุ้ย บอกแล้วให้เดินดีๆ อย่าเดินอย่างนั้น
โอ้โห ขอโทษ
พี่ลิงอย่าเสียงดังเด้เดี๋ยวก็ตายหรอก
อึบอึบค่อยๆไปนะพี่ลิง เราต้องค่อยๆไป เบาๆเบาๆ
ระวังนะ
อย่าเสียงดังดิพี่ลิง ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห หลบหลังกล่องไปฮะ อุ้ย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 เลาะไปเลยค่ะ อึบอึบอึบ มาแล้วไปเลย เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนมีการ์ดเลยอ่ะ โอ้โห มาเอาการ์ดก่อนนะคะ เรียบร้อยได้การ์ดแล้ว โอ้ย
มาเอาการ์ด ทำไมทำกับพี่ริงแบบนี้ พี่ริงไม่อยากตายรีบไปเลย
โอเค เราต้องไปอย่างเงียบๆเด้พี่ลิง โอ้โห พี่ลิงอย่าไปเสียงดังเด้ พี่ลิงเสียงดังเรา
ก็ตายอะแด่พี่ลิงเข้าใจปะ
ค่อยๆเลาะไป ตอนนี้เราได้การ์ดตรงนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่กลัวการ์ดแล้วนะคะ เราจะไปทางนี้เลย ฮึบ เอ๊ะ เราต้องต้องไปทางนี้ใช่ไหม อู้หู พี่ลิงนะกลัวมาก กระดาษแหลมๆ แล้วไงต่อคะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า มาแล้ว โอเค เดี๋ยวคุยกับเขาก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ด็อกเตอร์ช่วยด้วยนะ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ช่วยอะไรก็ไม่ได้หรอก อุ๊ยอุ๊ย ด็อกเตอร์ยังให้เราช่วยอยู่เลยไง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอย่างเบาๆนะ เบาๆ อึ๊บ เมื่อกี้ตรงนี้ที่เขาตายใช่ไหม อึ๊บ อ่า เรียบร้อย แล้วเราก็ลงมาทางนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ฮึบ ตรงนี้เนี่ยเห็นแน่นอน แล้วก็ตามเข้าไปเลยดีกว่า <laughs> รู้สึกปลอดภัยเมื่อมีเธอ <laughs> โอ้โห เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห นี่คือใครเนี่ย เราต้องคุยใช่ไหม อ่ะ คุยก่อนนะคะ เอ๊ะ เกดว่ามันจะต้องเป็นกัปตันเรือนะ แต่เป็นกัปตันผู้หญิง มาแล้ว โอ้โห คุยอีกรอบนึงนะคะ คุยเลย คุยเลย แล้วก็ไปคุยกับอีกกัปตันคนนี้นะคะ ชื่อโรซันด้านะคะ เหมือนโรซันยา ราซันยา อะไรอย่างงี้ เรียบร้อยผ่านด่านแล้ว ต่อไปเนี่ยเราจะไปที่ด่านที่เจ็ดกัน เย้ ไปเลย next อ่า ไปเลยค่ะ โอเค เรามาโผล่ข้างนอกแล้วนะคะ เราจะไปด่านที่เจ็ดกันต่อเลย โอเค
เย้ สหาย สหายมาเร็ว สหายนำทางมาเร็ว ด่านที่หกนายหายไปไหนมาล่ะ
ด่านที่หกนะคะ เขาหายไป <laughs> โอ้ย
Go dude อ่า go เลยเพื่อน เพื่อนไปเลย
โอ้โห ตกน้ำ
เพื่อนพาตกน้ำนะ
ไปเลย ไปเลยค่ะ
เพื่อนแคทเลยเพื่อน
เดี๋ยวอันนี้คือ Harmony Heaven โอ้โห เราเข้ามาในสวรรค์แล้ว นี่ฉันตายแล้วเหรอนี่
เราตายแล้ว เราตายแล้ว
อ้าว เพื่อนพาฉันมาที่ไหน เพื่อนผิดหลังหรือเปล่า เพื่อน เพื่อนพาฉันงงหรือเปล่า อืม หลังนี้หรือเปล่าคะ เอ๊ะ เพื่อน เพื่อน เพื่อนต้องไปยังไงอะเพื่อน อ่า อ่า ตามเขาไปเลยนะคะ โอเค โอเค วู้ฮู้ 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 โอ้โห เมืองแห่งดนตรี ดนตรีแห่งสวงสวรรค์นั่นเอง ไปเลย เข้าไปแล้วค่ะ โอ้โห โอเคค่ะ เราจะไปทางนี้นะคะ อึ๊บ <laughs> ขึ้นไม่ได้ <laughs> ขึ้นไม่ได้อะ
นาย ฉันขึ้นไม่ได้ ขอเหยียบหัวนายไปหน่อย
ว้า <laughs> เรียบร้อยนะคะ เราก็ไปไหนต่อนาย โอเค ตาย ตายเลยอะ นาย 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 โอเค เขาบอกว่าน่าจะให้เราเนี่ย เลาะ เลาะข้างๆ แบบเขาไป ดูจากสภาพแล้ว อึ๊บ โอเค เลาะข้างๆไป เรียบร้อยแล้วไงต่อ
นายนำสินาย นายยังไงต่อล่ะนาย
โอ้โห เดี๋ยว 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 เดี๋ยวรอให้ตัวโน้ตมันหมดก่อนนะคะ
มันไม่หมดหรอกก็โดดไปเลยมันไม่หมดหรอก
Come on เย้ โอเค อันนี้เราต้องทำยังไงคะ อ่า ไปทางนู้นนะคะเนี่ย อึ๊บ โอ้โห โว้ว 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 โอเค มันมารอมันมาก่อนนะคะ มาแล้ว มาแล้ว ไปเลย ไปเลย ไป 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 ว้าย เกือบตาย ว้าว เราต้องขึ้นไปทางด้านบนใช่ไหม โอเค เขาบอกว่าให้เราไปทางนี้นะคะ ทางนั้นเนี่ยไม่ใช่นะ อ่ะ เรียบร้อย โอเค มาเลย มาเลย คุยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่นะคะ มาทางนี้เลยค่ะ เอิบเอิบ อ่ะ เข้าห้องไปแล้วนะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ เมื่อกี้ไม่เข้าใจเลยนะคะ อีตัวโน้ตพวกนี้นี่มันทำให้เราตายได้ ฮึบ เดี๋ยวก่อน <laughs>
โอ้ยมันน่ากลัวมากเลยนายตัวโน้ตเนี่ยนายรอฉันแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย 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 โอ๊ย ไปแล้ว ไปแล้ว เออ โอ๊ย เครียด มันเกมอะไรเนี่ย มันคือ Roblox ใช่ไหม ทำไม ทำไม Roblox มันเครียดอย่างนี้วะ ไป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  ตัวกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ โว้วโว้ว เลาะข้างๆไปนะคะ อ้าว
มาฆ่าตัวตายให้ฉันดูทำไม นายต้องชนะดิ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว กำลังจะกันไปแล้ว โอเค ตอนนี้เรามาตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเรารอเพื่อนเราแป๊บหนึ่งนะคะ
เย้เย้นายสู้เขา นาย นายสู้เขาเลย โอ้ นาย นาย นายสู้เขา นายต้องทำได้ เย้ นายต้องทำได้นะ วู้วู้นาย
<laughs> ไปเลยค่ะ ขึ้นไปแล้วนะคะ เขามาแล้ว มาห้องต่อไปกันเลย โอ้โห หัวหน้า เครื่องดนตรีหรือเปล่า หรือว่าแห่งสวงสวรรค์นะคะ พระเจ้า โอ้ God ไปคุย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  เราจะต้องทำเวลานะคะ เดี๋ยวผู้ช่วยเราหายไปค่ะ โอ้โห เครื่องดนตรีเต็มไปหมดเลย เอ๊ะ นี่เกดยังไม่เจอ อ่า การ์ดเลยใช่ไหมเนี่ย นี่เรามาอยู่ที่เชฟฟอล เอ๊ะ เชฟฟอลเหรอ อืม น้ำตกอะไรอย่างนี้เหรอคะ มันคือเหวอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อ๋อ เหวแห่งเครื่องดนตรีค่ะ โอเค อืม เดี๋ยวนะ <coughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวขอมองรอบๆแป๊บหนึ่งนะคะ มันอาจจะมีการ์ดอยู่ตรงไหนก็ได้นะ ไม่มี <laughs> ตามเขาไปดีกว่านะคะ เขาน่าจะพาเราไปได้ด้วยดีฮึบมา ฮึ แล้วก็ ลงไปทางนู้นหรอ โอ้โห นาย นายลงไปเลย จริงเหรอ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามเขาไปค่ะ เขาไปไหนเนี่ย เราไปด้วยนะ อ่า ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ แล้วก็ไปทางนู้นต่อเลย มันคือลาวาแน่ๆเลยนะ เกตว่า ไปค่ะ ขึ้นด้านบนเลย เจอเขายัง อ้าว มาอยู่บ้านแล้ว ไม่รู้บ้านอะไรนะคะ เนี่ย ลองเข้าไปดูก่อนนะ โอ้โห เจอการ์ดแล้ว ขอบคุณมากเลย มา ต่อไปนะคะ กระโดดลงมาเลยทางเดิมเลย อ๋อ อ่า น่าจะไปตรงทางที่เป็นหนามตรงนั้นนะ เกตว่า อ่า มีข้อความเข้ามา ฮึบ อ่า ไปต่อ ไปต่อ เอ๊ะ นายอยู่ไหน นาย นายไปไหน นายอยู่ไหนแล้ว อ๋อ เด้งอยู่นู่น อึบ ไปไป ฉันเจอนายแล้วนะ อึบ มาแล้ว คือเราต้องหานายให้เจอ
ไม่งั้นเราจะหลงทางเลย
อึบ อือหือ อือหือ มาแล้ว มาแล้ว กลับมาที่เมือง เอ่อ ไม่ใช่นี่ นี่มันไม่ใช่เมืองฮาร์โมนีนะคะ นี่มันเป็นเมืองเมืองห้องดนตรีเหมือนเดิม อ้าว
นาย นายค้างเหรอ นาย นายค้างใช่ไหมอ่ะ นั่น นายค้างไปเลย นายหายไปแล้วนะ ฉันไปก่อนทางนี้ละกัน เดี๋ยวนายต้องตามฉันมานะ
คือ โอ้โห ว้าว ตายด้วยกันเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะ part สองก็ part สองเนาะ อึบ มา เรามาทางนี้นะคะ เราก็กระโดดไปทางนู้นเรียบร้อย เอ๊ะ ตรงนี้นี่เราต้องไปทางไหนต่อ ตรงไปก่อนละกันนะคะ เกดต้องมองซ้ายมองขวาตลอดเวลาเลย เผื่อว่าเราจะเจอการ์ดนะ มีการ์ดไหม มีการ์ดไหม แต่ว่าเนี่ยยิ่งด่านหลังๆนะ การ์ดมันยิ่งแบบค่อนข้างที่จะหายากมากเลยนะคะ โอเค เราลองตรงไปก่อนดูเลยนะคะ อึบ อืม เอ๊ะ มันไม่มีอะไรเลยเนาะ ตรงนี้มันเป็นทางเดินโล่งๆ โอเคค่ะ โอ้โห เดี๋ยว นี่มันคือเคียว เคียว เคียว เคียวน่ากลัวมาก เราจะไปยังไง อึบ อ่า ได้ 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 โอเค ได้ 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 แต่ห้ามโดนเคียวนะ โอเคค่ะ เราเดินกันไปเลยค่ะ โอ้โห ด่านนี่มันช่างอลังการขึ้นเรื่อยๆเลยนะ พี่ลิงว่าพี่ลิงชอบด่านนี้นะเนี่ย พี่ลิงไม่กลัวเหรอ ก็กลัวเหมือนกันแหละ อืมตอนนี้เนี่ยอ่าเราเจอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับไอ้มนุษย์ต่างดาวบ้า อ๋อ ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือพวกของเรานะคะ มันกำลังกำลังจะมาสู้กับไอ้นี่นะคะ โอเค เราจะต้องสู้กับมันค่ะ ไอ้ปีศาจสีชมพู โอ้โห super ฮีโร่มาแล้ว เราชนะแล้ว เย้ โอ้โห เราอยู่บนมังกรแล้ว พี่ริงว่าเราเท่มากเลย วู้ โอเค เดี๋ยวเราคุยกับไอ้คนนี้ก่อนนะคะ น่าจะเป็นพระราชาโอเทมปัสนะคะ เย้ โอ้โห ตรงนู้นกำลังสู้รบกันอย่างหนักหน่วงเลย เรารีบไปกันเถอะ ขอบคุณมากเลยนะโอเทมปัส อ้าวไม่ใช่ บ็อกด้านะ โอ้โห ชื่อบ็อกด้า ชื่อน่ารักมาก อ่า เราไปทางนู้นกันเลยนะคะ เอ๊ะ อันนี้คือที่ไหนคะเนี่ย เดี๋ยวเราลองดูป้ายก่อนนะคะ มองไม่เห็นป้ายเลย อ่า สปอร์เซนโดสปายเหรอ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปทั้งบนเลยนะคะ เย้เย้ อันนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะ เกดว่ามีเจ็ดด่านนะ โอเค เข้ามาด้านในแล้วนะคะ โอ้โห เดี๋ยว devil devil เพียบ โอ้โห เราต้องเข้าไปข้างในก่อนดูรอบๆแป๊บหนึ่งนะคะ มี มีไหม ไม่มีนะ ไม่มีนะ อ่า เอ๊ะ ซ้ายหรือขวา ลองขึ้นไปดูก่อนละกันค่ะ อึบ มาแล้ว มาแล้ว โอเค เราขึ้นไปทางด้านบนเลยนะคะ เดินขึ้นไปก่อน อ๋อ มันขึ้นได้ทั้งสองฝั่ง โอ้โห หน้าไม้ หน้าไม้มรณะ อึบ เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราต้องไปทางไหน เดี๋ยวลองคุยกับเขาดูก่อนนะ คือไม่มีอะไรเลยนะ ลงทางนี้หรือเปล่า โอเค ลงไปปุ๊บ แล้วก็ยังไงล่ะ แล้วก็เดินกระโดดมาทางนี้ โอ้โห โอ้โห ว้าว โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ อืม อันนี้เนี่ยเราต้องเด้งขึ้นไปหรือว่าเราต้องทายสุ่มหรือเปล่าคะว่ามันคืออันไหน อึ๊บ อ่า รู้แล้ว นี่ไง นี่ไง ไอ้นี่คือกลองใช่ไหม เดี๋ยวลองคุยกับคนนี้ดูก่อนนะคะ อ่า เขาบอกให้ลงไปตรงนี้เหรอ ลงไปเลย วู้ โอเค เรียบร้อย ลงมาแล้ว แล้วเราก็ไปเด้งตรงนี้อีกอันหนึ่ง วู้ฮู้ โอ้โห เด้งใหม่ เด้งใหม่ วู้ฮู้ โอเคขึ้นมาแล้ว แล้วก็ไปทางนู้นเลยค่ะ เย่เย่ เพื่อนเราไปนอนแล้วแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะนอนแล้วนะ ไม่เป็นไร อ่า เรามาเจอแล้ว ลองพิมพ์ลองกดคุยแบบเร็วๆดูนะคะ อาจจะผ่านก็ได้ โอ้โห ชนะแล้ว เย้ ตอนนี้เราผ่านด่านเจ็ดแล้วค่ะ ไปต่อกันเลย ตอนนี้เนี่ยเกตผ่านหมดแล้วนะคะ เจ็ดด่าน แต่ว่ายังไม่ได้สะสมการ์ดครบนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมากลับมาสะสมอีกทีนึงดีกว่า อ่า โอเค เราได้รับเหรียญรางวัลแล้ว เย้ อันนี้คือผ่านแล้วนะคะ เย้เย้ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาเหรียญรางวัลกันเลยค่ะ อันนี้คือใครก็ไม่รู้นะคะ ลองคุยดู โอ้โห หน้าตาน่ากลัวมาก พี่ลิงกลัวมันเลย อย่าไปหามันเลยนะ โอเค โอเค พี่ลิง เดี๋ยวเราจะต้องมาทางนี้นะ เราต้องระวังอย่าให้โดนอีแสง วิ่งวัง วิ่งวังตรงเนี้ย อยู่ตรงกลางก่อน โอเค ไปเลย โอ้โห แล้วอย่างนี้เราจะไปยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว อยู่ตรงกลางแป๊บนะคะ แล้วก็เราจะต้องหาช่องว่างเนี่ย เดินไป อ่า โอเค อันนี้ห้ามโดนกรรไกรนะ อุ้ย แล้วจะไปยังไง อ่ะ ล้อข้างไป มา มา ไปต่อเลย โอ้โห เดี๋ยว ขอมองด้านบนหน่อยนะคะ โอ้ย ตายเลย <laughs> ตายเลย มา มา เรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อึ๊บ อืม ดีนะเนี่ยมันมีจุด save จุด checkpoint เอาไว้ให้เรานะคะ โอ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย เอ๊ะ ใคร ใคร Facebook มา ฮึบ มา มา อึ๊บ ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวนะ เรามา โอ้โห เต็มเต็ม <laughs> เต็มเต็ม เต็มเต็ม ไปค่ะ ไป ปึ๊บ ระวังกรรไกร ระวังวิงวิง วิงวิง อันเนี้ยน่ากลัวสุดเลย เดี๋ยวพอมันลงไปปุ๊บเราก็ไปเลยนะคะ ปึ๊บ กระโดดไปนะคะ เดี๋ยว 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 แล้วตรงนี้เราจะไปยังไงดีนะ อึ๊บ มา ผ่านแล้ว โอ้โห อันนี้คืออะไร ลองคุยกับมันก่อนนะคะ โคเก้น โอเค มันบอกว่าให้เราไปต่อ ฉันก็จะไปต่ออยู่แล้วล่ะ โอ้โห เดี๋ยว เราจะต้องกระโดดลงไปเหรอ วู้ฮู้ เรียบร้อย มามา อันนี้เราออกมาแล้วนะคะ เย้ ไปเลยค่ะ ไปคุยกับพระราชาก่อนนะคะ อึ๊บ เราต้องคุยกับทุกคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ที่นี่คือที่ไหนทำไม Facebook มันเด้งจังเลย ที่นี่คือที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ มาเราต้องคุยให้ครบนะคะ เดี๋ยวคุยกับวิสคาร่าด้วย
วิสคาร่า
แต่ว่าแบบเหมือนมันเป็นแค่คุยกันเล็กๆน้อยๆ
อุ๊ย ตัวนี้น่ารัก สวัสดี ฉันเป็นลูกมังกร
ไม่ใช่ลูกมังกรหรอกลูกหมูนะเนี่ย <laughs> โอเค เฮ้ย ตัวนี้ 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 ตัวนี้ที่ตัวหน้าโหดไง Skip this ชื่อ Skip List นะคะ โอเค เราต้องขึ้นไปทางนี้นะ ลูกศรมันชี้มา เอ๊ะ เราต้องไปทางไหนต่อหรือเปล่า เกดลองไปทางนู้นดูดีกว่านะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มัน อ้าว เจอมังกรด้วย โอ้โห เจอมังกรแล้วก็เจอลูกมังกร โอ้โห ชื่อบล็อกอะไรนะตัวเนี้ย <laughs> บล็อกอะไรสักอย่างนะคะ โอ้โห เจอทั้งลูกทั้งแม่เลยนะเนี่ย โอ้โห ตรงนู้นนะคะ เราเจอแล้วนะคะ เป็นคล้ายๆกับเพชรสีแดงค่ะ โอเคไปเลย ไปคุยกับเพชรสีแดงก่อนนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไร โค โคเจนเนี่ย โคเจน โอเค ฮึบ ลองปีนขึ้นไปดูนะคะ อ่า เจอพระราชาอีกแล้วค่ะ เทมปัสนะคะ ฮึบ อืม นี่เกตไปตามลูกศรเลยนะ ลูกศรมันชี้ให้ไปทางนี้เนี่ย เกตก็ไปทางนี้นะ ไปไปไป อึบ นะ ลองคุยกับลูกศรมันชี้ไปทางนู้นอีกแล้วนะคะ ลองไปดูค่ะ เอ๊ะ เฮ้ อืม มา มา ไปเลย ไปเลย ไปทางไหน <laughs> เอ่อ ทางนี้หรือเปล่า อ้าว เจอวิสคาร่าอีกแล้วอ่ะ โอเค เขาบอกว่าให้ไปต่อเลยนะคะ โอเค กระโดดกล่องไปเลย วู้ฮู้ โอ้ my god อึบ อือหือ เฮ้ย นี่คือตัว
อะไรอะจระเข้เหรอ พี่ลิงว่าไม่ใช่นะ พี่ลิงว่ามันเป็นตัวเงินตัวทองมากกว่า
เฮ้ย จริงเหรอ เออ เหมือนเหมือนกัน เหมือนตัวเงินตัวทองเลย โอ้โห อ่า ไปแล้วค่ะ ไปต่อนะคะ เราเจอ โอ้โห เจอเพชรอีกแล้วนะคะ โคเจนนะคะ ไปไป ขึ้นไปทางด้านบน วู้วู้วู้ อึบ มา เก็ตว่าเก็ตมาถูกทางนะ น่าจะใช่นะคะ ทางนี้แหละ โอ้โห เกือบร่วงแน่ อ่า มา ขึ้นไปเรื่อยๆ อึบ เลาะด้านข้างไปนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว อึบ อึบ มา มา ไปเลย ฮึบ ขึ้นมาแล้ว วู้ฮู้ เราได้จุดชนะแล้ว เฮ้ย นี่คือ checkpoint แล้วนะคะ โอเค โอเค มาต่อกันเลย เพชรเต็มเล ย โอ้โห เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ อึ๊บ มา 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 มาเลย มาเลย โอ้โห โอ้ย ขอโทษ พี่ลิงเกดขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษเลย ทำพี่ลิงตายเลย
โอ้โห ทำไมมันถึงได้ยากเย็นขนาดนี้ ไปค่ะ ไปกันต่อ โอ้อันนี้ก็เร็วเกินไหมเนี่ย มา อึบ มาแล้ว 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 ว้าว โอเค <laughs> อยากให้มันหมุนๆแบบนี้ตลอดไป ถ้าเราไปอยู่ตรงกลางตรงนี้เราจะรอดไหมอ่าโอเค เราต้องรอด รอดอยู่นะ โอเค ปึ๊บ มา ไปแล้ว วู้ฮู้ โอ้โห นี่คือใครเนี่ย น่าจะเป็นเพื่อนเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นคนที่เล่นด้วยกัน เกตว่าด่านมันยากขึ้นมากเลยนะเนี่ย ยิ่งหลังๆนี่โหโดดไม่ขึ้นเลยอะแต่ว่าก็ผ่านมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ เราขอจบ part สามเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด SUBSCRIBE กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกตด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ที่ part สี่ค่ะ
พี่ลิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ part สี่ครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ โอเค ให้กำลังใจกันด้วยละกันนะครับ บ๊ายบาย